ครับวันนี้เรามาดู ทาทาแจนครับ ประกอบเป็นกระบะเปิดสามด้านธรรมดา ไม่ดำ แต่ลูกค้ามาติดตั้ง เป็นชุดดำกับอู่เอ๋การยางอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ฝาท้ายเปิดระบบปากนกแก้วครับ คันนี้เป็นรถของลูกค้า อำเภอศรีสงครามครับ ขอบคุณมากครับที่ให้วางใจ อู่เอกันยาง โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ครับโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ชุดดัมชุดนี้ยกได้ห้าตันนะครับรับน้ำหนักกันยกได้ห้าตัน แกนใหญ่ สวยเนียนครับ